เมื่อคุณเลือกตัวนี้ลง rank
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอามาทำไม
ทำไมฮีโร่อย่าง Zanis จึงจัดอยู่ใน rank F ของดอยเซอร์ ถ้าพูดถึงความแรงในการ burst damage ของ Zanis จัดว่าอยู่ในระดับต้นๆของเกม RoV เลยก็ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตามกลับพบ 4 จุดสำคัญของ Zanis ที่ทำให้จัดอยู่ใน F rank
ก่อนจะไปรับชมต่อ ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งสำหรับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากช่องเก่า60,000 กว่า sub พบปัญหาด้านการสื่อสารเกี่ยวกับ YouTube ดังนั้นช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งใหม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยู่กับผมไปนานๆนะครับ
1. skill หนึ่งที่เข้าและออกไม่ได้ ผู้เล่นส่วนใหญ่ชอบใช้ skill หนึ่งวิ่งเข้าไปแล้วก็ และแม้ว่าจะล้าง CC ได้ก็ตาม
โอ้ยแต่มันออกไม่ได้
2. กฎเหล็ก 5 วิของ Zanis เนื่องจาก Zanis จะ burst damage สูงสุดได้เพียง 5 วิเท่านั้น ถ้าออกวงไฟไม่ทันแล้วก็ นั่นแหละครับ 3. สูบ mana เยอะมาก แต่ก็น้อยกว่ารัฐบาล
โอ้ไม่เถียงนะ
4. มีฮีโร่ตัวอื่นอีกที่ burst แรงแต่ก็หนีได้ ไม่ว่าจะเป็นเพน อ้อย คีล่า หรือแม้แต่เอเรนดอร์ แม้ว่าจะเป็น rank F ของดอย แต่อาจจะเป็น rank SS ของใครหลายๆ คนก็ได้นะ
อุ้ยคำคม
ดังนั้นอย่าดูถูกกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ